และนี่คืองานเชิดชูเกียรตินะครับสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในตลอด 1 ปีที่ผ่านมา บนเวทีพรมแดงอันทรงเกียรตินี้ครับลำดับความสำเร็จของเรามีทั้งหมดอยู่ 10 ขั้นบันไดด้วยกัน ซึ่ง 10 ขั้นบันไดนี้มีอะไรบ้างต่อจากนี้ครับร่วมแสดงความยินดีกับนักธุรกิจและผู้นำเงินล้าน ประกาศก้องความสำเร็จและร่วมฉลองชัย สู่ตำแหน่งเกียรติยศอย่างสง่างาม กับบุคคลเหล่านี้ ที่สามารถพิชิตตำแหน่งนักธุรกิจ World Star ระดับสูตรเกียรติยศ ซึ่งในลำดับใดบ้างเดี๋ยวเราจะได้รับทราบกันในลำดับต่อจากนี้ไป นี่คือภาพอันสวยงามครับของผู้นำทัพหัวเรือใหญ่ที่ได้ร่วมฝ่าฟันอุปสรรค และร่วมก่อสร้างอิฐทีละก้อน จนทำให้บ้าน World Star ของเราวันนี้สวยงามและสง่างามเหลือเกินครับ ในตำแหน่งท่าน
ค่ะ
director เราก็มีหลายท่านเลยครับสำหรับวันนี้
และผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับเกียรติยศเชิดชูครั้งนี้นะคะในห้องนี้นะคะมีด้วยกันถึง 478 ท่านนะคะและทั้ง 478 ท่านนี้นะคะก็แบ่งออกเป็นตำแหน่งของ star นะคะถึง 315 ท่าน double star 58 ท่าน triple star 44 ท่าน supervisor 30 manager 13 ท่าน
ลำดับต่อจากนี้ไปครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลครับที่เราได้รับขนานนามว่าท่านเองเป็นคนที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ซึ่งท่านเป็นใครนั้นเชิญทุกท่านรับชมพร้อมๆกันครับ สำหรับนักธุรกิจ World Star ระดับ Director ท่านต่อมาขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณทวีใจอินตา กระหึ่มเลยครับเสียงมาเสียงมา สาวด้วยครับกระหึ่มมาเลย นี่คือเจ้าของฉายาคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ท่านร่วมฝ่าฟันครับกับบริษัทเวิลด์สตาร์ของเรามาครบรอบ1ปีและวันนี้วันที่รอคอยก็มาถึงครับ เรียนเชิญรับมอบครับตำแหน่งเสื้อสูทเกียรติยศครับเรียกได้ว่าเป็นเสื้อสามารถจากท่านประธาน ถักทอให้หนึ่งเดียวเท่านั้นนี่คือชุดความสำเร็จของคุณที่มีแค่คุณเท่านั้นครับที่สวมใส่มัน
เรียนท่านประธานวรชัยวิจารณ์ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็นักธุรกิจเงินล้านของ World Star Thailand ทุกท่าน ผมทวีใจตาสวัสดีครับ ครับก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวผมเองนะครับพี่อำนาจอมาตย์ใหญ่ครับ เสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ และ ผู้ร่วมที่เดินทางเข้ามาวันแรกนะครับ ที่ได้เข้ามาคุยกับท่านประธานครับ ท่านกิติทัศน์รวดทรงครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับวรชัยวิจารณ์ที่ได้เปิดธุรกิจดีๆให้กับเรานะครับ และก็วันนี้สิ่งสำคัญครับ วันนี้ที่ผมได้ขึ้นมารับเกียรติยศวันนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณทีมงานของผมทุกท่านนะครับ ที่เดินเคียงบ่าเคียงไหลเข้ามาต่อสู้ร่วมกันนะครับ จนทำให้วันนี้ได้เกิดภาพของความสำเร็จทั้งตัวผมเองและก็หลาย ๆ ท่านนะครับ ในทีมงานนะครับสำหรับถ้วยรางวัลวันนี้นะครับ ผมมอบให้กับทุกท่านนะครับ ที่เป็นองค์กรใต้องค์กรที่สร้างคะแนนขึ้นมาทั้งหมดนะครับ และก็วันนี้เองตัวผมเองเนี่ย เป็นผู้แทนรับมอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาร่วมเกียรติยศวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เสียงของคนสำเร็จจะทรงพลังมากๆเลยครับคนน้ำครับ
ค่ะถึงแม้
ฟังเพลินเลยทีเดียว
จะตัวเล็กนะคะ
แต่ใจใหญ่ฮะ
หลายๆอย่างก็ใหญ่ค่ะ
ครับผมและนี่แหละครับคือนักธุรกิจ World Star ระดับ Director คุณทวีใจอินตาขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ